สวัสดีครับ พบกันกับช่องทีมงานช้างป่านะครับ วันนี้ก็พามา ชมบรรยากาศตอนเช้านะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีนะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ นี่นะครับ หมอกลงเยอะมากๆเลยนะครับ วันนี้นะครับ หมอกลงแบบว่าเยอะจัดนะครับ วันนี้นะครับ มองแทบไม่เห็นอะไรเลยนะครับ มองแทบจะไม่เห็นช้างนะครับ ไม่ใช่ควันไฟนะครับ เป็นหมอกนะครับ เป็นหมอก เพิ่งเห็นนะครับ ตั้งแต่อยู่มาเพิ่งเห็นนะครับ วันนี้นะครับ ที่หมอกลงแบบเยอะมากๆเลยนะครับ ลงแบบสุดๆเลยนะครับ วันนี้นะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้คุณตาด้วยนะครับ ตอนนี้คุณตาก็ตกมันก็ไม่ออกนะครับ คุณตานะครับ ตกมันไม่ออก เพราะว่าอั้นนะครับ อั้นนะครับ ตอนนี้อั้น สังเกตก็คือยังอ้วนท้วนสมบูรณ์มากนะครับ อ้วนหนาตันเลยนะครับ คุณตานะครับ ละอองของหมอกนะครับ โอ้ย มาจากไหนนะครับ น้ำหมอกนะครับ แทบมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ วันนี้ บรรยากาศสวยมากนะครับ วันนี้บรรยากาศเป็นบรรยากาศที่สวยๆมากๆเลยนะครับ น้ำหมอกนะครับ รัศมีการมองเห็นก็ไม่ค่อยได้ไกลนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ขับรถขับอะไรต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าหมอกมันลงเยอะจัดมากนะครับ ครับ พาไปชมน้องคำแพงนะครับ น้องคำแพงเป็นยังไงบ้างเนาะ คำแพงนะครับ ตอนนี้คำแพงก็อยู่ในป่านะครับ อาการไม่สบายก็ดีขึ้นนะครับ อาการไม่สบายของน้องนะครับ ดีขึ้นเลยนะครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เป็นห่วงน้องนะครับ ที่ส่งกำลังแรงใจให้กับน้องคำแพงนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับ ดูนะครับ อย่างกับภาคเหนือเลยนะครับ ขนาดอีสานขนาดนี้นะครับ ภาคเหนือจะขนาดไหนเนาะ เพิ่งมีวันนี้นะครับ เพิ่งมีวันนี้ที่น้ำหมอกลงเยอะนะครับ เพิ่งมีวันนี้แหละ ปกติก็จะไม่เยอะขนาดนี้นะครับ ปกติก็จะธรรมดาธรรมดานะครับ วันนี้เนี่ยลงแบบเปียกหมดเลยนะครับ เปียกเสื้อเปียกผ้าหมดนะครับ วันนี้ นี่นะครับ น้องคำแพง ดูนะครับ ในป่าก็นู่นนะครับ เป็นป่าด้วยนะครับ ทีนี้หมอกก็ลงเยอะจัดนะครับ ในเป็นป่า น้ำหมอกก็ลงเยอะจัดนะครับ คำแพงของเราก็ไม่สบาย พอไม่สบายก็จะผอมหมดนะครับ หน้าตอบหมดเลยนะครับ หน้ายุบหมดนะครับ อย่างกับช้างชราเลยนะครับ น้องคำแพงนะครับ อย่างนี้นะครับ เวลาไม่สบายก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยครับ หน้าก็จะยุบหมดนะครับ แก้มเกิมอะไรยุบหมดนะครับ น้องคำแพงนะครับ โอ้ย หมอกเยอะมากนะครับ หมอกเยอะมากเลย นี่ก็พอหายดีเสร็จปุ๊บ ทีนี้ก็จะบำรุงตัวเองนะครับ ให้อ้วน พออ้วนได้ที่เสร็จ ก็ทำให้ตัวเองถ่ายท้องหรือว่าท้องเสียอีกนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ วัฏจักรของน้องนะครับ จะเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ น้องคำแพงนะครับ ยุบเลยนะครับ แก้มนะครับ แก้มยุบหมดเลย ดูข้างๆก่อนนะครับ เป็นยังไงบ้างเนาะนะครับ ยุบนะครับ ข้างๆนี่ก็ยุบหมดเลยนะครับ นี่นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาอ้วนพออ้วนเสร็จ ก็จะทำให้ตัวเองท้องเสีย พอท้องเสียเสร็จ หายจากการท้องเสียก็จะทำให้ตัวเองอ้วนนะครับ กินกินเยอะๆเพื่อให้ตัวเองอ้วน พออ้วนเสร็จก็ท้องเสียอีกนะครับ เป็นอย่างนี้ตลอดประจำนะครับ น้องกำแพงนะครับเป็นประจำ เป็นประจำนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับ ให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่มารับชมนะครับ ขอบคุณนะครับ บรรยากาศนะครับ หมอกหนามากๆนะครับ วันนี้หมอกหนาจริงๆนะครับ หมอกหนามากๆ อีกวันหนึ่งเพิ่งเจอนะเพิ่งเคยเจอนะครับ หมอกเนี่ยโอ้ย ตอนเช้าเมื่อกี้นะครับ ยิ่งหนากว่านี้นะครับ ยิ่งหนากว่านี้มากๆเลย ก็เป็นอีกวันที่แบบว่า หมอกลงหนาลงเยอะ จัดนะครับ ตาก็ตอนนี้ก็ ตกมันอั้นนะครับ ก็พยายามที่จะให้ น้ำมันของเขาออกอีกรอบนะครับ เพราะว่าอั้นอยู่อย่างนี้มันอันตรายนะครับ เวลาพ่อควานจะเข้าไปหาเขา หรือว่าจะพาเขาออกเดินออกอะไรนี่มันอันตราย เพราะว่าบางทีเราพาเขาออกเดิน เขาอาจจะทำร้ายเราได้นะครับ ทำร้ายคนอื่นทำร้ายสิ่งของได้นะครับ ช่วงนี้ก็อันตราย อันตรายมากๆนะครับ เราพยายาม อัดหญ้าอัดอาหารให้เขาได้ ทานนะครับ จะได้ น้ำมันออกนะครับ อัดเยอะนะครับ อัดอ้อย อัดหญ้า อัดอาหารไปเยอะนะครับ เพื่อที่จะให้เขาขับน้ำมันออกมาให้หมดนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณนะครับ ปกตินะครับ ปีที่แล้ววันที่ 13นะครับ วันนี้เนี่ย วันที่ 13 มกรานะครับ ตกมันนะครับ ปีที่แล้ว 13 มกราเป็นวันที่คุณตาตกมันนะครับ ปีที่แล้วนะครับ แต่ปีนี้ เล่นตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกาเลยนะครับ เล่นตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกาเพราะว่า ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณตา ตกมันใช้เวลาแค่เดือนหนึ่งนะครับ พอตกมันเดือนหนึ่งปุ๊บหยุดตกมัน แต่ร่างกายยังอ้วนนะครับ อย่างนี้นะครับเนี่ยยังอ้วนยังกลมนะครับ ยังอ้วนยังกลมอยู่ คือตกมันออกไม่หมดนะครับ พอตกมันออกไม่หมดก็จะเป็น ตกมันรอบสองเขาเรียกก๊อกสองนะครับ อันนี้ก็จะมีก๊อกสองนะครับเนี่ย นี่ถ้าพ่อควาน ไปพาเขาออกจากหลักออกเดินออกอะไรนะครับ อีกไม่ถึงเดือนเดี๋ยวก็ตกมันอีกนะครับ ดูนะครับ ตาสายตา ยังไม่เป็นมิตรนะครับ ดูสายตาดูลักษณะโพรงข้างหน้าแล้ว ยังไม่เป็นมิตรเท่าไหร่นะครับ ยังมองเราแบบไม่ค่อยพอใจอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ยังมองควานแบบไม่ค่อยพอใจนะครับ นะครับ ตานะครับ คือตาเขาแบบยัง ตาเหลือกนะครับ ยังตาเหลือกมองนั้นมองนี้ตาเหลือกมองอยู่นะครับ คือถ้าเขาปกติเนี่ยตาเขาจะแบบ ไม่สนใจอะไรนะครับ แต่ตานี่คือตาเหลือกใส่คนนะครับ ตานะครับ ตาจะเหลือกมองคนนะครับ จ้องมองที่คนนะครับ แต่หัวเขาหันไปทางอื่น แต่ตาจ้องมองที่ตัวเรานะครับ นะครับ หมอกเยอะจริงๆนะครับ หมอกเยอะมากนะครับ ไม่ทราบว่าแต่ละพื้นที่เป็นยังไงบ้างนะครับเนาะ หมอกจะเยอะมันเหมือนกับวันนี้ไหมครับ เหมือนที่นี่ไหม ที่นี่ก็หมอกเนี่ยครับ มันกับควันไฟเลยนะครับ ไม่ใช่ควันไฟนะครับ เป็นควันหมอกนะครับ เป็นหมอกนะครับ เนี่ย นี่คือหมอกนะครับ แล้วจะเป็นหมอกนะครับ ฝนตกนะครับเนาะ เมื่อวานก็ฝนตกทั้งวันนะครับ ฝนตกก็ทั้งวัน ฝนตกทั้งวัน ฟ้าครึ้มทั้งวันนะครับ ไม่มีแดด ไม่มีอะไรนะครับ ฝนก็ทำท่าจ้องจะตกอย่างเดียวนะครับ จ้องจะตกอย่างเดียวนะครับ ฝนนะครับ เมื่อวานนะครับ เป็นวันที่แบบว่าคล้ายๆกับหน้าฝนเลยนะครับ คล้ายหน้าฝนนะครับ ฟ้าครึ้มฝนรินนะครับ ฟ้าครึ้มฝนรินนะครับ เมื่อวานนะครับ เนี่ยครับ พยายามอ้าปากจะจามนะครับ อ้าปากนะครับ จะจามนะครับ คุณตานะครับ ก็สังเกตองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับ ก็คือตัวคุณตายังอ้วน แล้วก็คุณตายังจะจามนะครับ คือถ้าเขาจะตกมันเขาจะจามนะครับ ช้างนะครับ จะจามนะครับ นี่ครับ ก็จะหาวิธีจามนะครับ อาจจะจามไม่ออกนะครับ ยังจามไม่ออก เดี๋ยวสักพักจะจามนะครับ สักพักก็จะจาม เพราะว่าเขาจะตกมันเขาต้องจามนะครับ ต้องจามแล้วก็เขาจะแทงดินนะครับ คุณตานะครับ ใช้งาแทงดินเพื่อเป็นการขับน้ำมันของเขานะครับ อ้าปากนะครับ มีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับ แล้วก็คือดูแล้วมันผิดปกตินะครับ ผิดปกติ ผิดปกติของช้างที่หยุดตกมันนะครับ ถ้าช้างที่หยุดตกมันเนี่ย ลักษณะอาการจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็ยังดึงโซ่ยังไล่ควาญอยู่นะครับ เพราะควาญเข้าไปใกล้ ไปทำความสะอาดที่หลับที่นอนให้ก็ยังมีการวิ่งเข้าชาร์จควาญ วิ่งเข้าไล่ปะทะควาญนะครับ ถ้าเขาหยุดตกมันจริงๆนะครับ เขาจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ เขาจะปกติทั่วไปนะครับ ควาญเข้าไปหาเขาก็จะยืนเฉย เขาก็ไม่สนใจนะครับ แต่นี่ไม่ใช่เลย เห็นควาญไม่ได้นะครับ เห็นพ่อควาญเข้าไปใกล้ไม่ได้ หาเรื่องหาราวพ่อควาญอย่างเดียวนะครับ หาเรื่องหาราวพ่อควาญอย่างเดียว ก็ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้คุณตาด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง กดซับสไครบ์นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ บางทีคลิปของพ่อควาญก็อาจจะไม่มีสาระ หรือว่าอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ที่ร่วมรับชมนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ก็อยากให้ทำคลิปแนวไหนก็ทักทายบอกกล่าวกันเข้ามาได้นะครับ อยากมีความรู้อยากทราบเรื่องอะไรก็ชี้แนะบอกกล่าวพ่อควาญเข้ามาได้นะครับ หรือว่าคำพูดไหนที่พ่อควาญพูดไม่เหมาะไม่สมก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ร่วมท้วงติงติเตียนกันได้นะครับ เพื่อที่จะได้นำไปปรับปรุงไปแก้ไขนะครับ น้อมรับทุกคำท้วงติงคำติเตียนนะครับ จะได้นำไปปรับปรุงไปแก้ไขนะครับ ทำให้ดีที่สุดนะครับ จะหาเนี่ยนะครับ อ้าปากนะครับ ไม่ อ้าปากก็คือจะจามนะครับ เนี่ย ตาบวมหมดแล้วนะครับ ตาคุณตานะครับ บวมนะครับ ตาบวม ขมับบวมนะครับ ตอนนี้ขมับบวมด้วย ตาบวมด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำมันไม่ออกนะครับ น้ำมันไม่ออก ตาก็จะบวม นี่จะจามนะครับ จะจามนะครับ นะครับ มาชมช้างจามนะครับ กำลังจะจามนะครับ จามนะครับ เนี่ย หนึ่ง สอง กำลังจามนะครับ จะจามแล้วนะครับ จะจามแล้ว จะจามแล้วนะครับ จะจามแล้ว นี่นะครับ จามแล้วนะครับ จามแล้ว ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้พ่อควาญก็ขออนุญาตนะครับ จบคลิปลงแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ